สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันในเรื่องของข้อสอบของครูผู้ช่วยนะครับ ในปี 2563 นี้นะ ก็เราทำไปแล้ว 2 คลิปนะครับ ได้ไปแล้ว 19 ข้อ วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าใครนะครับ ยังหาดูคลิปอะไรที่เป็นประเภทให้ความรู้ให้แนวทางหรือว่าเทคนิคการทำข้อสอบมาดูของเราได้เลยนะครับ เทคนิคเพียบอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำข้อสอบได้ผมให้ทุกอย่างนะ เอาละวันนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อ 20 เลยแล้วกันนะครับ ข้อ 20 นี้นะครับ จะไม่เหมือนกับ 2 คลิปที่แล้ว 2 คลิปนั้นเป็น Basic Grammar ใช่ไหมคราวนี้มันเริ่มมาที่อะไรครับ มันกำหนดสถานการณ์มานะครับ แล้วจะให้เราโต้ตอบแบบไหนนั่นเองนะครับ ข้อ 20 ครับ เขาบอกว่า you have made คำว่า have made เนี่ยแปลว่าจัดการเรียบร้อยแล้วนะจัดการแล้วในเรื่องของอะไรครับ all your holiday arrangement arrangement ก็คือการจัดเรียงครับ แสดงว่าเขาได้จัดแจงเรียบร้อยแล้วว่าวันหยุดเขาจะไปที่ไหนนะครับ แล้วประโยคต่อมาเขาเขียนว่า your destination is Jamaica destination ก็คือจุดหมายปลายทางนั่นเองนะครับ จุดหมายที่เรากำหนดไว้คือจาเมกา ประเด็นเรื่องนี้สำคัญครับ มันดูที่เราดูออกไหมนะว่ามันต้องการวัดเรื่องอะไร เดี๋ยวดูต่อนะครับ คราวนี้บทสนทนานี้นะครับ เป็นบทสนทนาของเพื่อนกับตัวเราเองนะครับ friend พูดว่า have you decided have you decided แปลว่าคุณได้ตัดสินใจหรือยัง where to go for your holiday yet ตัดสินใจหรือยังเป็นการพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจ แต่ตัวโจทย์ข้างบนเนี่ยนะครับ ข้อ 20 เนี่ยเขากำหนดมาแล้วครับ ว่าจัดแจงเรียบร้อยว่าจะพักที่ไหนจะไปที่ไหน แสดงว่ามีการตัดสินใจแล้วครับมีการตัดสินใจ หรือว่ามีการเตรียมล่วงหน้า ผมเขียนไว้แบบนี้ โอ้โห ลายมือนะครับ มีการเตรียมล่วงหน้า เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องของการใช้ will นะครับ และการใช้ be going to ครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกัน สองตัวนี้มีความหมายว่าจะ แปลว่าอะไรครับ มันเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่มันต่างตรงที่ว่าการใช้ will เนี่ยนะครับ เป็นการตัดสินใจทันที เป็นการอาสา หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น be going to เนี่ยนะครับ แสดงว่ามีการตัดสินใจ มีการตระเตรียมล่วงหน้าไว้แล้ว ดังนั้นข้อนี้ครับ ข้อ 20 เราจะมามองหาข้อที่ถูกเขียนด้วย be going to ครับ ข้อ A เขียนด้วย will ครับ ข้อนี้ใช้ไม่ได้ครับ ตัดทิ้งครับ เห็นไหมพอเรามีความรู้เรารู้แล้วว่า ข้อนี้ต้องการวัดอะไร เราจะตอบได้ทันทีครับ B ใช้ would ก็ใช้ไม่ได้ครับ คราวนี้เหลือ 2 ข้อที่หน้าตามันคล้ายกันครับ มีคำว่า am going to go กับ am going to ถ้า am going to เนี่ย มันแปลว่ากำลังไป แปลว่ากำลังไป ซึ่งอาจจะหมายถึงเรากำลังเดินทางไปที่จาเมกาก็ได้ เพราะอะไร ทำไมผมถึงแปลว่ากำลังไปครับ ในประโยคนี้นะครับ ไม่ได้มีคำบอกเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ที่บอกถึงอนาคตครับ ถ้ามีคำบอกถึงอนาคตในอนาคตอันใกล้อาจจะมีคำว่า next อาจจะมีคำว่า this เขียนไว้นะครับ มีคำว่า this อาจจะเป็น this week this Friday this month อะไรก็แล้วแต่มีอนาคตกำหนดไว้คำว่า be นะครับขอโทษค่ะไอ้ที่ถูกเขียนด้วยเป็น continuous ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะแปลว่าจะ มันจะแปลว่าจะ ถ้ามีคำว่า this มีเวลากำหนดไว้ให้ หรือมีคำว่า next อะไรก็แล้วแต่ next week next month next Friday อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีเวลากำกับมา มันจะแปลว่า จะไป และก็ในเวลาที่กำหนด แต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาบอกแบบนี้ บอกว่า am going to นั่นจะแปลว่า ฉันกำลังไป นั่นอาจจะหมายถึงว่าฉันนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วก็เป็นไปได้ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อ C ถูกเขียนด้วย be going to นะ be going to ตัวนี้มันแปลว่าจะ เป็นการบอกว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจไปเนี่ย ก็คือฉันจะไปที่จาเมกา ข้อนี้นะครับ เอาละ คราวนี้ข้อ 21 ครับ ข้อ 21 มาดูต่อครับ 21 บอกว่า your friend has two young children แปลว่าเพื่อนของคุณเนี่ยนะ มีลูกสองคน ซึ่งลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ She wants to go out tomorrow evening แปลว่าเธอต้องการที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกคำว่า go out ในที่นี้อาจจะไปข้างนอกหรือไปธุระอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ พรุ่งนี้เย็น You offer คำว่า offer เนี่ยนะครับ เป็นตัวฟ้องว่าเราจะใช้อะไร เพราะ offer แปลว่า เสนอ เสนอก็แปลว่าเราทำการอาสาครับ และถ้าอาสาเราจะใช้คำว่า will จำไว้นะ ถ้าเราเจอคำว่า offer เนี่ยนะ offer มันหมายถึงการเสนอครับ และเสนอเนี่ยมันคือการอาสา ผมพูดสองรอบเห็นไหมครับ และเมื่อเป็นการอาสา มันจะต้องใช้คำว่า will ครับ ไม่ต้องดูอะไรต่อเลย ลองมาดูที่ choice เลยนะครับ ว่ามันมี will ไหม เรามี will อยู่ที่ข้อ A นะครับ อ่ะ มาดูซิ ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ บทสนทนาเขาบอกว่า "Friend, I want to go out tomorrow evening, but I haven't got a babysitter." แปลว่า เฮ้ย พรุ่งนี้ฉันจะต้องไปธุระข้างนอกนะ แล้วก็ฉันก็ไม่มีที่นั่งสำหรับเด็กด้วยนะครับ you ก็เลยบอก "That's no problem." โอ้ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวล เกิดการอาสาที่จะดูแลเด็กให้ครับ เมื่อเป็นการอาสาเลือกตอบข้อ will ได้ทันทีครับ ถ้าเราเจอแบบนี้จะตอบได้อย่างรวดเร็ว ขอแค่สังเกตให้เป็นการทำข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ใจเย็นๆนะ ผมบอกว่าใจเย็นๆ ไม่ใช่เจออะไรที่มันยืดยาวบอกโอ้ไม่อยากอ่านเลย แล้วก็เราก็เดาไป นั่นแปลว่าเราตัดโอกาสนะ ตัดโอกาสที่เราจะมาพิจารณาตัวเลือกอย่างใจเย็นนะครับ ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการดูไปเรื่อยนะ โอเค ข้อ 22 ครับ ข้อ 22 เนี่ย โอ้โห ผมเห็น I think ปุ๊บ ยิ้มหวานเลยจ้า นะครับ เพราะอะไรครับ เรายังพูดถึงเรื่องของ be going to และ will อยู่นั่นเองนะครับ ข้อ 22 เขาเกริ่นมาว่า I feel a bit hungry ฉันรู้สึกหิวเล็กน้อยคำว่า bit ตัวนี้แปลว่าเล็กน้อยนะ I think ปุ๊บต้องต่อด้วย I will จบเลยนะครับ มี will ไหมมี will ตอบ B ได้ทันทีครับ เห็นไหมรู้เรื่องเดียวเนี่ย รู้เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ เรื่องของ be going to รู้เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ สามารถทำข้อสอบในนี้ได้ 3 ข้อละเห็นไหมครับ เป็นเรามาทวนนิดนึงนะคำว่า will เนี่ยแสดงถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมครับ แสดงถึงเหตุการณ์ที่มีการตัดสินใจทันที หรือจะใช้ในเรื่องของการอาสานะครับ หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็น ข้อ 21 เป็นเรื่องของการอาสา ข้อ 22 เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น เห็นไหมครับ การที่เรารู้เรื่องของ will be going to เนี่ยนะตอบไป 3 ข้อละ พูดซ้ำอีกทีในเรื่องของ be going to มันจะต้องทำไมครับ เราจะใช้ be going to ได้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อมีการตระเตรียมมีการตัดสินใจล่วงหน้ามาแล้ว เราจะใช้ be going to เอาละ ต่อไปข้อ 23 ครับ 23 ดูซิเขาถามว่าอะไรครับ Why are you putting on your coat? ถ้าใครแปลไม่ออกคำนี้ มันน่าจะพอเดาได้ไหม สมมุติว่าเราไม่มีคำว่า put on เนี่ยนะครับ อยู่ๆมาบอกพูดถึงว่า why ตึ๊ด are you ตึ๊ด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  your coat coat ก็คืออะไรครับ coat คือเสื้อคลุมครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเสื้อคลุมเนี่ย เราพอจะเดาออกไหม แล้วประโยคต่อมาบอกว่า somewhere มีประโยค question mark ด้วย ที่ใด ที่ใด ที่ใดหรือ ที่ใดหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ดังนั้นข้อ 23 เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวอธิบายให้ชัดเจนนะครับคำว่า put on ในที่นี้นะครับ แปลว่าสวมใส่ครับ อาจจะหมายถึงสวมใส่เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าอาจจะใส่รองเท้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Why are you putting on your coat? ใส่เสื้อคลุมทำไมอ่ะ และตรงนี้ต้องพูดว่าอะไรครับ มันทิ้งประโยคทิ้งท้ายไว้ว่า ที่ใดหรือ ก็น่าจะประมาณว่าจะไปไหนหรือเปล่านะครับ ข้อนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ will และ be going to นั่นเองนะครับ ยังไงอ่ะ เอาก็คุณใส่เสื้อโค้ทแสดงว่ามีการเตรียมการมาไหม มีการเตรียมการมา แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบเป็นข้อ C ครับ Are you going somewhere? คุณจะไปที่ไหนหรือเปล่านะครับ เห็นไหม be going to จริงๆแล้วมันน่าจะเขียนเป็น Are you going to go somewhere? ประมาณนี้มากกว่านะครับ เนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอแก้ไว้นิดนึงนะครับ น่าจะเป็น Are you going to go somewhere? ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่านะ ในความรู้สึกของผมนะครับ ต่อไปครับข้อ 24 ฮะ 24 เปลี่ยนสีปากกานิดนึงจะได้แบบมีอรรถรส <laughs> นะครับ ข้อ 24 นะครับ ข้อ 24 บอกว่า we must do something soon เราจะต้องทำบางอย่างเร็วๆนี้ before จุดจุดจุด too late too มันเป็น adverb และ late เป็น adjective ตัวสำคัญคือคำว่า late ผมเคยสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ be จะวางหน้า adjective เสมอ รู้แค่นี้มองหา be ข้อไหนเป็น be ตอบข้อนั้น be ในที่นี้ก็คืออะไร is am are Was were อะไรประมาณนี้นะครับ ตอบได้เลยเป็น A นะครับ ตอบ it is เห็นไหมง่ายใช่ไหม เออ รู้มันก็จะง่ายนะครับ <laughs> ต่อมาข้อ 25 ครับ ข้อ 25 A บอกว่า I can't talk to you right now คำว่า right now หมายถึงณขณะนี้ครับ ฉันยังคุยกับคุณไม่ได้นะ You can see ก็เห็นใช่ไหมว่า I'm very busy ว่าฉันยุ่งมากๆ B บอกว่า โอเค โอเค เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเราเดินเข้าไปจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเขาบอก เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฉันยุ่งอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อีกคนบอกว่า เออ งั้นเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน อะไรแบบนี้ อย่างเงี้ยเป็นการตัดสินใจทันทีฮะ ใช่ไหม มีเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บแล้วตัดสินใจทันทีว่า โอเค เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่ ถ้าตัดสินใจทันทีเราก็จะใช้ will ครับ ข้อนี้ตอบ B ฮะ เป็นไง มันง่ายใช่ไหม เออ เพราะว่าอะไรถ้าเรารู้อ่ะ มันก็จะง่ายครับ แต่ถ้ามันไม่รู้นี่นะสิ ใช่ไหมครับ ต่อมาข้อ 26 ครับ Are you still watching that program? โปรแกรมก็คือรายการนั่นเองนะครับ แปลว่า still เนี่ย แปลว่าอะไรเอ่ย ยังคงนะครับ ว่า เฮ้ย แกยังดูรายการนั้นอยู่หรือเปล่า ฟังให้ดีนะ แกยังดูรายการนั้นอยู่หรือเปล่า และตรงนี้ในโจทย์เขาพูดถึงคำว่า end end นี่ก็คืออะไรครับ end มันแปลว่าจบใช่ไหม ดังนั้นเขาก็เลยถามเวลาว่ารายการนี้โดยปกติมันจบเมื่อไหร่ครับ มันต้องแปลแบบนี้ ในเมื่อเมื่อกี้ผมพูดว่า โดยปกติมันจบเมื่อไหร่ อะไรที่เป็นปกติ เป็นปัจจุบัน และเป็นจริง แสดงว่าตรงนั้นจะต้องเขียนด้วยประโยคของ present simple ครับ และ present simple เมื่ออยู่ในประโยคคำถามเห็นไหมมี question mark อยู่ จะต้องเกี่ยวข้องกับ do และ does ครับ ข้อไหนมีครับ ตอบข้อนั้นครับ ตอบได้เลยคือข้อ C ครับ ต่อมาครับ ข้อ 27 เป็นข้อสุดท้ายนะครับของคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ข้อ 27 ครับ What do you plan to do? Plan นะ แปลว่าวางแผนนะ วางแผน เออ เอาละดูซิมันเกี่ยวไหมนะครับ When จุดจุด your course at college college ก็คือวิทยาลัย แปลว่าคุณทำอะไรครับ คุณมีแผนจะทำอะไร ตอนที่คุณเรียนจบที่วิทยาลัยแล้วนะครับ ง่ายมาก เมื่อเจอแบบนี้ เห็นไหมครับ when มันอยู่กลางประโยคแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าจะถูกเขียนด้วยประธานและตามด้วยกริยาแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ขึ้นด้วย verb ช่วย แสดงว่าเป็นประโยคคำถาม ตัวนี้ขึ้นด้วย verb ช่วย แสดงว่าเป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็ขึ้นด้วย verb ช่วย ก็แสดงว่าเป็นประโยคคำถาม ตอบได้ทันทีเลยคือข้อ B เพราะ you เป็นประธาน finish เป็น verb เห็นไหมครับ ตรงตามโครงสร้างที่ผมบอก เห็นไหม ถ้าเรารู้มันก็ง่ายภาษาอังกฤษนะ ผมบอกแค่นี้แหละ ดูให้เป็นว่าเขาต้องการวัดเราเรื่องอะไร เอาละ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 10 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 10 ครับ ก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีก 19 วัน ผมพยายามจะทำคลิปขึ้นมาให้ทีๆนะ และก็ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ใส่ซับไตเติลไว้ให้ ยังไงก็พยายามดูแล้วก็ตั้งใจนะครับ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถหลังไมค์มาหาผมได้นะครับ ผมให้ช่องทางติดต่อไว้ หรืออาจจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด sub กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าแชร์ได้ก็ช่วยแชร์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ